สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับ หลังๆเนี่ยผมได้ลงคลิปเกี่ยวกับการท่องเที่ยวในจีนนะครับ แนวเส้นทางรถไฟจีนลาวนะครับ เพื่อรองรับโอกาสการค้าและการลงทุนระหว่างจีนนะฮะ แน่นอนนะครับทุกคนอยากเจาะตลาดจีน อยากค้าขายร่วมกับจีนนะครับ คน หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านคนนะครับ ถ้าเราค้าขายร่วมกับจีนได้คนละบาทนะครับ ก็เป็นพันล้านแล้วนะครับ นะโอกาสการค้าการลงทุนนะครับ การค้าขายกับจีนรวยแน่นอนนะครับ ดังนั้นสื่อทุกสื่อตอนนี้นะครับ ก็พยายามที่จะลงข่าวโปรโมทเกี่ยวกับรถไฟจีนลาวเยอะแยะมากมายนะครับ ผมก็ได้ดูข้อมูลที่น่าสนใจแล้วก็เอามาฝาก เอฟ ซี นะครับ ก็หลายนักธุรกิจนักลงทุนในไทยก็ให้ความสนใจนะครับ ที่จะไปค้าขายกับจีนนะครับ เดี๋ยวบางคลิปนะครับ เรามาดูไปฟังไปพร้อมๆกันนะครับ จะมีประโยชน์กับการค้าขายนำเข้าส่งออกท่องเที่ยวนะครับ ในเส้นทางการค้าและการลงทุนแห่งใหม่นะครับ เส้นทางรถไฟจีนลาวนะโอเค เดี๋ยวเรามาฟังไปพร้อมๆกัน แล้วก็ข้อมูลส่วนไหนที่มันน่าสนใจเราก็จะมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับมีโฆษณาขายของแทรกด้วยนะ
มันเหม็นก็เน่าแล้วก็โอ้ยมันพอๆกับรถไฟชั้น
มันก็จะต้องเกิดเร็วกว่าเราแต่วันนี้เรายังไม่ได้เกิดเลยแล้ววันนี้เราจะต้องมาเริ่มทำใหม่เนี่ยผมว่าอีกห้าปีเนี่ยก็ยังไม่เสร็จ
อืม อืมอืม
แล้วอีกห้าปีไปเนี่ยชาวบ้านเขาไปแล้วไปกันหมดแล้ว
ครับ
วันนี้เราจะไปตามทันเขาได้ยังไงล่ะ
อืมอืม
ผมถามคุณวิชัยว่าที่ในประเทศจีนเนี่ยที่เขาก้าวหน้า
อืม
แล้วก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะขนาดนี้เพราะอะไรเอ่ยเพราะว่ารถไฟความเร็วสูงผมยังจำได้คุณวิชัยผมไปซินเกียงนะ
ครับ
ครั้งแรกเนี่ยเมื่อประมาณสักยี่สิบปีที่แล้ว
อืมอืม
ตอนนั้นซินเกียงเนี่ยมืดเลยนะมืดตื้อๆ <laughs> อยู่ในในตลาดในเมืองนี่มืดหมดเลยแต่ผมกลับไปซินเกียงเมื่อประมาณสัก
ใช่
สี่ห้า ปีที่แล้ว
อืม
คุณวิชัยแล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านทราบไหมครับว่าผม feeling เหมือนผมนั่งรถอยู่บนโตเกียว
ว้าวอย่างนั้นเลยเหรอความรู้สึก
ทำไมทำไมเป็นอย่างนั้นนะ
อืม
ทำไมเป็นอย่างนั้นก็เพราะว่าประเทศจีนเนี่ยเอาความเจริญจากตะวันออกเนี่ยไปสู่ตะวันตกด้วยรถไฟหัวกระสุนเนี่ย
อืมอืมอืม
รถไฟหัวกระสุนเนี่ยไปสู่ภาคตะวันตกของจีนปั๊บ
อืม
เห็นไหมฮะมันก็เจริญหมดเลย
อืม ครับ
วันนี้ลาวรถไฟทางรถไฟยังไม่เคยมีเลยแต่เดี๋ยวดูสิครับว่า จี ดี พี ลาวจะเท่าไหร่
อืมอืมอืม
ผมคาดว่าผมคาดว่านะ จี ดี พี ลาวเนี่ยหลังจากปีหน้าเป็นต้นไปแล้ว จี ดี พี ลาวเนี่ยอาจจะไปแตะสอง สอง digit
ครับอืม
สองหน่วย
อืมอืม
จี ดี พี ลาวอาจจะเป็น จี ดี พี ที่สูงที่สุดในโลก
อืมอืม
นะหลังปีหน้าเป็นต้นไปเพราะอะไรเอ่ยก็เพราะว่าเพราะว่ารถไฟ
ครับ
มาจากจีนคนจีนเนี่ยก็จะต้องนั่งทั้งเครื่องบินนั่งทั้งรถไฟและที่สำคัญคือมีมีทางนะฮะเรียกว่าไฮเวย์วิ่งคู่กันมาจากประเทศจีนเลย
อืม ครับ
เห็นไหมฮะนั่นแหะแล้วเราก็จะมาดูที่ว่าเราต้องใช้เวลาอีกกี่ปีเอ่ยถึงจะเสร็จหลังจากที่ลาวเขามีรถไฟใช้แล้ววันที่สองเดือนธันวา
อืม อืม
เหนื่อยไหมคุณทิชัย
เหนื่อยสิเหนื่อยสิความจริงเนี่ยรถไฟไทยก็เริ่มมาร้อยกว่าปีแล้วนะ ในรัชกาลของ
ที่ห้า
พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัววันนี้วันปิยมหา
นะครับก็เดี๋ยวฉบับเต็ม ก็ไปดูได้ใน ไปดูไปฟังได้ใน สิริชัยไลฟ์นะครับ ก็อันนี้ ดูคร่าวๆนะครับว่าความน่าสนใจ ของรถไฟจีนลาวนะครับที่ทาง คุณวิกรมแล้วก็คุณสุริชัยนะครับเขาได้พูดคุยแชร์ ข้อมูลเล่าสู่กันฟังนะครับ อีกข่าวหนึ่งนะครับผมได้เก็บ ไว้ให้ดูนะครับ ข้อมูลตรงนี้ก็น่าสนใจ
ไปเก็บข้อมูลมาคาดว่าไทยเราเองน่าจะได้รับประโยชน์จากเส้นทาง รถไฟจีนแล้วแม้ว่าจะยังไม่เชื่อมต่อกันตอนนี้นะรถไฟเรายังไม่เชื่อมกับเขาน่าจะได้ประโยชน์สี่ด้านด้วยกันมีด้านสินค้าด้านการลงทุนด้านการท่องเที่ยวและด้านการขนส่งเดี๋ยวเจาะไปทีละด้านกราฟิกถัดไปไปดูด้านสินค้ากันก่อนนะคะด้านสินค้าเนี่ยไทยมีโอกาสในการส่งออกมากขึ้นค่ะประเภทของของที่เราจะส่งออกก็ตั้งแต่อาหารเครื่องดื่มผลิตภัณฑ์ความงามยางพาราแล้วก็ผลิตภัณฑ์ทาราอื่นๆนะคะตรงนี้เนี่ยแถวยูนนานนะคะหรือทางจีนตอนใต้เนี่ยมีประชากรค่อนข้างที่จะเยอะค่ะอยู่สักประมาณสองร้อยสิบล้านคนมีกำลังซื้อก็ถือว่าเป็นตลาดของเราอยู่แล้วด้วยนะคะขณะเดียวกันเนี่ยนะสินค้าเหล่านี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นสินค้าอีคอมเมิร์ซข้ามแดนที่นิยมนะคะ cross border e-commerce เนี่ยนะก็คือ ซี บี อี ซี ตรงนี้เนี่ยนะรัฐบาลจีนค่อนข้างที่จะสนับสนุนเพราะอะไรเราไปเก็บข้อมูลมาเนี่ยนะคะจากศูนย์ข้อมูลเพื่อธุรกิจไทยในจีนสถานกงสุลใหญ่ณนครเฉิงตูปรากฏว่ารัฐบาลจีนให้การสนับสนุนค่ะเป็นระบบนิเวศหรือภาวะแวดล้อมที่จะเอื้อให้กลุ่ม เอส เอ็ม อี ที่ทำธุรกิจเกี่ยวข้องกับ ซี บี อี ซี นะคะพวกธุรกิจอีคอมเมิร์ซข้ามพรมแดนข้ามชายแดนเหล่านี้เนี่ยที่นิยมเนี่ยนะอยู่สี่ข้อด้วยกันคือไม่จำเป็นต้องขอใบอนุญาตนำเข้า สอง ไม่เสียภาษีศุลกากร สาม ลดภาษีมูลค่าเพิ่มและ สี่ การตรวจสินค้าที่เข้มงวดเนี่ยจะน้อยกว่านะคะทำให้ เอส เอ็ม อี เนี่ยสามารถเข้าไปทดลองตลาดได้ง่ายและสะดวกกว่าการค้ารูปแบบเดิมอันนี้แหละค่ะก็ทำให้ต้นทุนการทำธุรกิจลดลงนั่นเองนะคะนี่คือเป็นการบอกว่ารัฐบาลจีนให้การสนับสนุนนะคะ เอส เอ็ม อี ที่มีช่องทางการขายแบบ ซี บี อี ซี ทีนี้เราไปดูกันต่อค่ะสินค้าไทยก็จะมีเรื่องของชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ชิ้นส่วนเครื่องไฟฟ้าสินค้าเกษตรปศุสัตว์นะคะพวกผลไม้ต่างๆเนี่ยที่คนจีนเขาชอบข้าวยางพาราไก่แช่แข็งเหล่านี้เดิมเนี่ยเราส่งออกไปจีนแต่ว่าส่วนใหญ่เราส่งออกไปทางเรือมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะโดยการใช้ช่องทางเหล่านี้เนี่ยก็จะช่วยลดทั้งต้นทุนลดทั้งเวลานะก็ถือว่าน่าสนใจเลยทีเดียวอ่ะแต่ทีนี้ไปดูกันต่อค่ะ ปกติแล้วเนี่ยเราพูดถึงเรื่องของการขนส่งทางเรือเนี่ยเราจะเจอปัญหาเรื่องของคอนเทนเนอร์ขาดแคลนใช่ไหมฮะแล้วก็ราคาค่าระวางเรือที่เราเคยรายงานคุณผู้ชมไปโอ้โหเพิ่มกันไม่รู้กี่เท่าตัวเนี่ยต้นทุนสินค้ามันก็แพงไปด้วยถ้ามีเส้นทางเหล่านี้นะมีการเชื่อมต่อกันก็จะลดต้นทุนได้เยอะเลยทีเดียวนะคะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางแต่ความท้าทายมันก็มีเหมือนกันเพราะว่าสินค้าจากจีนเนี่ยก็จะไหลเข้ามาบ้านเราเหมือนกันแต่อย่าลืมนะคะเขาไหลมาได้เนี่ยเขาคงไม่ตีตู้เปล่ากลับไปเขาก็ต้องรับสินค้าจากฝั่งเราเนี่ยนะกลับไปด้วยเหมือนกันนะคะไปดูกันในภาพของการลงทุนบ้างค่ะส่งออกนะ ก็มองว่านักลงทุนเนี่ยนะจีนจะเข้ามาลงทุนโดยตรงกับไทยได้มากขึ้น เอฟ ดี ไอ นะคะเราดูในฝั่งของนักลงทุนจีนมาลงทุนกับไทยกันก่อนพื้นที่ที่เขาสนใจจะมาลงทุนเนี่ยจะอยู่ในแถบเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือ อี อี ซี นะคะก็จะมีตั้งแต่ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์นะคะเครื่องใช้ไฟฟ้าเคมีภัณฑ์พลาสติกผลิตภัณฑ์ยางล้อตรงนี้ใน อี อี ซี เรามีโครงสร้างพื้นฐานที่ค่อนข้างที่จะพร้อมที่จะรองรับการลงทุนของนักลงทุนจีนอยู่ขณะเดียวกันเขาก็จะสนใจในส่วนของเขตเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะหรือ เอ็น อี อี ซี ตรงนี้ก็จะเป็นประเภทของอาหารเครื่องดื่มศูนย์ศูนย์รวบรวมและกระจายวัตถุดิบนะคะอุตสาหกรรมเกี่ยวกับรถจักรยานยนต์พวกรถ อี วี ทั้งหลายนี่ก็น่าจะเป็นที่สนใจของทางด้านของนักธุรกิจจีนเหมือนกันนะคะจีนกับไทยเนี่ยจริงๆก็ต้องบอกว่าเรามีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมาอย่างยาวนานนะคะดังนั้นเนี่ยเขาก็น่าจะสนใจเราเยอะโครงสร้างพื้นฐานของเราก็พร้อมนะคะไปดูกันต่อค่ะแล้วถ้านะนักลงทุนจีนมาไทยล่ะแล้วไปแล้วเราอะไปลงทุนกับเขาได้ไหมเราไปลงทุนที่ลาวกราฟิกถัดไปค่ะ ก็จะเอื้อกับเรื่องของการลงทุนคือนักลงทุนไทยสามารถไปลงทุนที่ลาวได้เพิ่มขึ้นด้วยนะคะอาจจะมีการตั้งศูนย์กระจายสินค้าศูนย์โลจิสติกธุรกิจที่คนไทยถนัดล่ะโรงแรมร้านอาหารขายของที่ระลึกการนวดการสปาอันนี้ก็เป็นไปได้ธุรกิจเกษตรปศุสัตว์นะคะอุตสาหกรรมที่เน้นการใช้เทคโนโลยีซัพพลายเออร์ในเขตการค้าเสรีเหล่านี้เนี่ยนะคะเราอาจจะไปใช้นะคะพื้นที่ก็คือใช้เขตเศรษฐกิจของทางลาวเนี่ยนะคะเพราะลาวเขาได้สิทธิ์ จี เอส พี ในการส่งออกไปยังประเทศที่สามด้วยนะคะแล้วก็อาจจะได้สิทธิ์ในการส่งไปทางจีนประเทศที่สามต่างๆด้วยนะคะอันนี้คือในมุมของนักลงทุนไทยไปลงทุนที่ลาวเพิ่มลงทุนแล้วค่ะไปดูกันต่อการท่องเที่ยวกันหน่อยบ้านเราเนี่ยอยากจะให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวบ้านเราเยอะๆนะคะก็มีโอกาสเหมือนกันค่ะเพราะว่าเอาเฉพาะในยุนนานเนี่ยนะก็คือแถบจีนด้านล่างเนี่ยนะคะเฉพาะมณฑลยุนนานเลยเนี่ยก็จะมีประชากรกว่า สี่สิบเจ็ด ล้านคนนะยุนนานกับใกล้ๆแถวนั้นเนี่ย สี่สิบเจ็ด ล้านคนเอาสัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของคนแถบนี้ให้มาเที่ยวไทยเนี่ยคำนวณมาแล้วน่าจะสร้างรายได้จากการท่องเที่ยวได้ไม่ต่ำกว่า แปดร้อย ล้านบาทต่อปีนะคะนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีนักลงทุนจีนที่เข้าไปอยู่ในลาวด้วยเหมือนกันนักลงทุนเหล่านี้ก็อาจจะข้ามมาเที่ยวที่ประเทศไทยได้เหมือนกันแต่ความท้าทายอยู่ตรงไหนอยู่ตรงที่ว่าในเบื้องต้นตอนแรกที่เราเจอโควิด สิบเก้า ตอนนี้เนี่ยนะคะเรายังไม่เปิดต่างประเทศเขายังไม่เปิดสักเท่าไหร่โดยเฉพาะจีนจีนยังไม่ปล่อยนักท่องเที่ยวให้มาเที่ยวที่บ้านเราแม้ว่าเราจะเปิดต้อนรับเขาอันนี้อาจจะเป็นความท้าทายในเบื้องต้นที่นักท่องเที่ยวจีนอาจจะยังมาไม่มากนักเนี่ยนะคะไปดูกราฟิกถัดไปค่ะไปดูการขนส่งกันบ้างการขนส่งนี่ก็ต้องบอกว่ามีการเทียบเส้นทางนะคะสี่
เอาละส่วนข่าวนะครับที่เป็นฉบับเต็มนะฮะ ก็ผมวางไว้ใน playlist แล้วนะครับทุกคนก็สามารถที่จะไปดูข่าว ข้อมูลข่าวสารอัปเดตที่น่าสนใจเกี่ยวกับ แนวเส้นทางการค้าขาย การลงทุนระหว่างจีนและก็ลาวนะครับ ซึ่งเป็นเส้นทางการค้าการลงทุนที่น่าสนใจ นะครับ เอาละคราวนี้มาเกี่ยวกับเราบ้างนะครับมาเกี่ยวกับไทยเอ็นเจลบ้างนะครับเราทำอะไรบ้างนะครับที่มันจะ จับต้องได้นะครับ แน่นอนนะครับหลายคลิปที่ผมแชร์ลงไปนะครับธุรกิจที่เราทำก็คือโครงการที่เป็นโรงไฟฟ้านะครับเพื่อรองรับ การเจริญเติบโตของลาวนะครับที่เป็นแบตเตอรี่อาเซียนนะฮะ โรงไฟฟ้าตอนนี้นะครับ ผมมี backlog อยู่ในมือสักประมาณเกือบร้อยกว่าเมก นะครับ นะ ใครที่เป็น Developer ใครที่สนใจที่จะมา จอยงานทั้ง Supplier ทั้ง Developer ก็มาร่วมกันได้นะครับก็ส่งงานเข้ามาเรื่อยๆนะครับผมก็ ดู Feasibility ก่อนนะครับ Startup อัน step ที่หนึ่งนะฮะ step ต่อไปนะครับถ้าโครงการคุณมันน่าสนใจนะครับเราก็ ค่อย feed เข้าไปนะครับว่าจะทำส่วนไหน Joint Venture หรือเปล่า หรือจะเข้าไปลงทุนในฐานะ ร่วมลงทุนกับจีนนะครับก็ step by step นะครับ ดังนั้นใครที่มีงานก็ส่งมาได้เรื่อยๆนะครับผมก็นั่งดูอยู่นะครับ นี่คือธุรกิจหลักเรานะครับ ส่วนธุรกิจ เพิ่มเติมอื่นๆนะครับที่ผมเพิ่มเข้ามาในช่องก็เยอะแยะมากมายนะครับ บางธุรกิจเราทำเองได้เราก็ทำเองนะครับบางธุรกิจเราทำเองไม่ได้เราก็เป็นแค่ ผู้ประสานงานนะครับเป็นนายหน้านะครับ อย่างยกตัวอย่างธุรกิจพลังงานโรงไฟฟ้าอย่างเงี้ยนะฮะเราทำเองอยู่แล้วนะครับส่วนธุรกิจ ท่องเที่ยวนะครับผมก็ชอบนะครับ เราก็ทำเองนะครับ ส่วนธุรกิจอย่างอื่นนะครับค้าขายนำเข้าส่งออกอย่างอื่นนะ เราก็เป็น consult ให้นะครับเป็น consult ให้ได้นะครับ ก็ถือว่า ตลาดจีน ยิ่งใหญ่มโหฬารนะครับเราก็ เจาะจีนเข้าไปทีละนิดทีละน้อยนะครับตามกำลังที่เรามีอยู่นะครับ เอาละนะครับ ใครที่อยากได้ความรู้ฟรีๆนะครับก็ ติดตามเราทุกช่องทางนะครับทั้งเว็บไซต์ TikTok YouTube นะ Instagram นะครับ ผมได้รวบรวม เก็บไว้ให้แล้วนะครับถ้ามันมีประโยชน์ก็รับฟังนะครับถ้าไม่มีประโยชน์ก็ปล่อยมันทิ้ง อยู่ใน YouTube ไปนะครับ นะ ไว้พบกันในคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ